วันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับซื้อขายรถยนต์ ซึ่งเป็นลูกค้าทำบัญชีนี่เองครับ และแล้วผมก็พาทุกท่านมาถึงที่หมายครับ ร้านภูคาออโต้นะครับ เป็นร้านที่จำหน่ายซื้อขายรถยนต์ และก็รถบิ๊กไบค์นะครับ เป็นรถมือสองนะครับ คุณภาพเยี่ยมเลยนะครับ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ นี่มีหมดเลยทุกทรงทุกแบบเลยนะครับ วันนี้ก็ train น้องพุทธนะครับ เป็นไงบ้างบัญชีง่ายไหมโอ้กับ
ง่าย
POPACC ดอท คอม นะพี่เตยครับ ง่ายไหมครับ
เอ่อยังงงอยู่ค่ะ
รู้เรื่องอะไรเขาไหมเนี่ย
<laughs> ยังงงอยากให้น้องช่วยสอนค่ะ
อ่าวันนี้ก็ได้รับโปรนะครับอ่าคอมพิวเตอร์หนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้เปิดเครื่องเร็วไหมสุดยอดไหมเร็วกว่าเครื่องน้องไหมเอาสักเครื่องไหม
เร็วค่ะ เร็วกว่า
<laughs> นะครับวันนี้ก็ได้โปรพิเศษไปเลยนะครับคอมพิวเตอร์แถมกับโปรแกรมด้วยนะครับหนึ่งปีเต็มๆเลยก็ถือว่าคุ้มค่าถ้าผมขยายให้เขาอีกหน่อยนะเอาไปสามสิบพฤศจิกายนเลยนะคลิปนี้
ได้ ได้ครับได้ครับได้ดูคลิปนี้
ท่านผู้ชมแถวหทัยราษฎร์หรือว่าใกล้เคียงนะท่านรู้นะอยากได้รถมือสองดีๆบ้านไปใช้เนี่ยนะครับก่อนสามสิบพฤศจิกายนนะครับฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องเสียเงิน
อ่า